สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะเด็กๆสำหรับวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะเด็กๆ เราก็ยังอยู่ในเรื่องที่2นะคะเด็กๆ ที่เราจะเรียนกันครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องหลักธรรม ครั้งนี้เราก็จะเรียนเรื่องหลักธรรม หลักธรรมต่างๆ หลักธรรมของศาสนาพุทธนะคะเด็กๆ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะไปดูเนื้อหากันเลยนะคะ เนื้อหาที่เราจะเรียนนะคะเด็กๆก็คือหลักธรรมอย่างที่คุณครูบอกไปตั้งแต่ต้นนะคะ หลักธรรมโอวาท3โอวาท3ครั้งที่แล้วเราเรียนข้อ1ไปแล้วก็คือการไม่ทำความชั่ว หัวข้อที่เราจะเรียนต่อไปก็คือการทำความดี แล้วก็การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์นะคะ นี่คือหลักธรรมของโอวาท3หลักธรรมโอวาท3เป็นหลักธรรมที่สำคัญนะคะ เป็นหัวใจหลักของพระพุทธศาสนา ทำให้เรานี่ได้ประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมในข้อข้อนั้นนะคะ นักเรียน หลักธรรมก็จะมีหลักๆเลย3หัวข้อ 1. ละเว้นการทำชั่ว ได้แก่เบญจศีล เบญจศีลก็คือศีล 5 ข้อที่เด็กๆได้เรียนครั้งที่แล้วนะคะ ข้อที่2ที่เราจะเรียนกันก็คือ การทำความดีให้ถึงพร้อม จะประกอบไปด้วยหลักธรรม เบญจศีล คารวสธรรม กตัญญูกตเวที สังคหวัตถุ4มงคล38นะคะนักเรียน คุณครูจะให้เรียนไม่หมด แต่จะให้เรียนบางหลักธรรม 3. หลักธรรมที่เกี่ยวกับการทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ เช่น การนั่งสมาธิเจริญสติปัญญาโอวาทข้อที่2คือการทำความดีให้ถึงพร้อม หมายถึงเป็นการประพฤติปฏิบัติ ทั้งกาย วาจา ใจ ปฏิบัติในสิ่งที่ดีที่งามที่ถูกที่ต้องนะคะเด็กๆ จะมีหลักธรรมที่เกี่ยวข้องได้แก่ 1. เบญจธรรม 2. สังคหวัตถุ4 3. มงคล38 4. กตัญญูกตเวทีเบญจธรรมก็คือแบ่งออกเป็น5ประการ ถ้าเรามีเบญจศีลแล้วเราก็จะมีเบญจธรรม เบญจธรรมข้อที่1ได้แก่ มีเมตตากรุณาต่อผู้คนอื่น มียังไงคะเด็กๆ มีความปรารถนาดีต่อผู้คนอื่น ให้ผู้อื่นมีความสุข มีเมตตากรุณาต่อสัตว์ เช่น ให้อาหารสัตว์ ดูแลสัตว์ ไม่ทำร้ายสัตว์ แบบนี้ค่ะเด็กๆ ข้อที่ 2 ประกอบอาชีพสุจริต ประกอบอาชีพอะไรก็ได้ค่ะเด็กๆที่ไม่ผิดกฎหมาย และไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน เช่น โตขึ้นเด็กๆอยากจะทำอาชีพค้าขาย ทำงานบริษัท ทำงานต่างๆ เป็นตำรวจ เป็นทหาร เป็นพยาบาล หรือเป็นคุณครู ก็ได้ค่ะเด็กๆ อาชีพอะไรก็ได้ที่สุจริตนะคะ ข้อที่ 3 นะคะ มีสติไม่ประมาท คือการที่เราคิดหรือไตร่ตรองอยู่เสมอ ถ้าเด็กๆไปมุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหรือของมึนเมา อาจจะทำให้เด็กๆขาดสติ เมื่อเด็กๆขาดสติ ก็จะทำให้เด็กๆประมาทได้ ข้อที่ 4 ยินดีในคู่ครองของตนเอง เช่น รักคู่ครองของตนเองนะคะ เด็กๆ ไม่แย่งชิง หรือไม่ยุ่งไม่ล่วงเกินคู่ครองของผู้คนอื่น ข้อสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ คือข้อที่ 5 พูดแต่ความจริง ก็คือการที่เด็กๆมีสัจจะ สัจจะก็คือการพูดในสิ่งที่เป็นความจริง พูดในสิ่งที่ถูกต้อง พูดในสิ่งที่ดีที่งาม พูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น ตัวอย่างเบญจธรรมนะคะ เบญจธรรมคือหลักธรรมข้อปฏิบัติให้เด็กๆทำความดีมีอยู่ 5 ประการ 1. เมตตา 2. ประกอบอาชีพสุจริต 3. มีความพึงพอใจในคู่ของตนเอง 4. พูดแต่ความจริง 5. คือการไม่ประมาท ในรูปก็จะเป็นตัวอย่างของหลักธรรมเบญจธรรมทั้งหมดนะคะเด็กๆ เด็กๆดูตัวอย่างในรูปได้เลยค่ะหลักธรรมการทำความดีข้อต่อไปก็คือ คารวาสธรรม 4 คารวาสธรรม 4 ประกอบไปด้วย 4 ประการ ได้แก่ สัจจะธรรมะ ขันติจาคะ เดี๋ยวเราจะดูความหมายกันนะคะเด็กๆ ความหมายของคารวาสนะคะเด็กๆ คารวาสแปลว่าผู้อยู่ครองเรือน ธรรม ธรรมแปลว่าข้อปฏิบัติ รวมกันก็จะเป็นหลักธรรมหรือข้อปฏิบัติ เพื่อควบคุมจิตใจของผู้ครองเรือน มีด้วยกัน 4 ประการนะคะเด็กๆ ข้อที่ 1 คือสัจจะ สัจจะหมายถึงความซื่อสัตย์ซื่อตรง ไม่โกหกไม่หลอกลวง และยึดมั่นในคุณความดี เป็นคุณธรรมที่ทำให้เกิดความเชื่อถือนะคะเด็กๆ ไว้วางใจซึ่งกันและกัน ตัวอย่างเช่น เมื่อคุณครูสั่งการบ้านวันนี้ แล้วเด็กๆกลับบ้านไป ผู้ปกครองถามเด็กๆว่า มีการบ้านไหมลูก เด็กๆก็ตอบว่า มี ถ้าเด็กๆตอบว่ามี แสดงว่าเด็กๆเป็นคนซื่อสัตย์ แต่ถ้าเด็กๆตอบว่าไม่มี แบบนี้เด็กๆซื่อสัตย์ไหมคะ แสดงว่าเด็กๆไม่ซื่อสัตย์นะคะ ข้อที่2 ธรรมะ ธรรมะก็คือการฝึกตน การข่มใจตนเอง ควบคุมอารมณ์ บังคับตนเอง ให้อยู่ร่วมกันกับ ในครอบครัว หรืออยู่ร่วมกันกับผู้อื่นนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดการทะเลาะวิวาทกัน เช่น เมื่อเพื่อน มาหยิบหรือแกล้งเอาดินสอของเด็กๆไป เด็กๆโมโห ต่อยเพื่อนแบบนี้เด็กๆข่มใจได้ไหมคะ ไม่ได้ เมื่อเพื่อนๆทำอย่างนั้น เด็กๆอาจจะบอกเธอ เธอคืนดินสอเราได้ไหม เราต้องใช้แบบนี้เป็นการฝึกตนหรือข่มใจตัวเองไม่ให้ทำร้ายผู้อื่นได้นะคะเด็กๆ หรือเรียกการว่า ธรรมะ ธรรมะคือการข่มใจตนเองนั่นเองนะคะเด็กๆ ข้อที่3คือขันติ ขันติก็คือความอดทน ความอดทน ความอดกลั้น ตัวอย่างเช่น อดทนต่อความยากลำบาก และก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ เช่นเด็กๆคัดหนังสือเขียนหนังสือตัวบรรจง โดยใช้ระยะเวลานาน เด็กๆก็ต้องอดทนเขียนให้เสร็จ แบบนี้ก็เรียกว่าความอดทนนะคะเด็กๆ หรือเรียกอีกอย่างว่าขันติ ขันติเท่ากับการอดทน ข้อที่4 จาคะ จาคะก็คือความเสียสละ รู้จักแบ่งปันสิ่งของของตนเองให้แก่ผู้คนอื่น เช่นบริจาคสิ่งของเครื่องใช้เสื้อผ้า อาหาร ให้แก่คนที่ไม่ค่อยมี หรือให้แก่ผู้ประสบภัยต่างๆ แบบนี้ก็เรียกว่าจาคะ จาคะเรียกว่าการเสียสละ สรุปนะคะเด็กๆ คารวาสธรรม 4 มี 4 ประการ เด็กๆไปท่องกันนะคะ สัจจะธรรมะ ขันติจาคะ สัจจะคือความซื่อสัตย์ ธรรมะคือการฝึกตนเอง ขันติคือการอดทน จาคะคือการเสียสละ หลักธรรมต่อมานะคะเด็กๆ หลักธรรมสังคหวัตถุ 4 เป็นหลักธรรมครองใจคนมี 4 ประการนะคะ ทาน ปิยวาจา อัตถจริยา สมานตตานะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะดูความหมายข้อต่อไปกันเลยนะคะ ข้อที่1นะคะเด็กๆทานก็คือการให้สิ่งของ เช่น อาหาร ยารักษาโรค เสื้อผ้า ข้าวของเครื่องใช้ สามารถ ให้กับใครก็ได้ที่เด็กๆอยากจะให้ หรือให้กับคนที่เขาไม่มีก็ได้นะคะเด็กๆ ข้อที่2 ปิยวาจา คือการพูดด้วยถ้อยคำที่สุภาพ ไพเราะ พูดความจริง พูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ไม่พูด ซุบซิบนินทาหรือพูดคำหยาบคาย ต้องพูดจาให้ไพเราะนะคะเด็กๆ ข้อที่3 อัตถจริยา คือความประพฤติที่เป็นประโยชน์ต่อผู้คนอื่น เช่น เด็กๆสามารถบำเพ็ญประโยชน์ต่อคนอื่น ช่วยเหลือคนอื่น ช่วยเหลือเพื่อนถือของ ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน เมื่ออยู่โรงเรียน ช่วยคุณครูทำความสะอาดโรงเรียน ทำความสะอาดห้อง แบบนี้ค่ะเด็กๆ เรียกว่าบำเพ็ญประโยชน์ต่อคนอื่นได้แล้วค่ะ ข้อที่4 สมานตตา คือ การวางตัวให้เหมาะสม ให้เสมอต้นเสมอปลาย เช่น เมื่อเด็กๆเป็นนักเรียน มีฐานะเป็นนักเรียน เด็กๆก็ต้องวางตัวเป็นนักเรียน เป็นนักเรียนยังไง ก็คือเชื่อฟังคุณครู เชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณครูและตั้งใจเรียนค่ะ หลักธรรมสังคหวัตถุ4นะคะเด็กๆ เป็นหลักธรรมเพื่อสร้างความสุขในการทำงาน ตัวอย่างจะอยู่ในรูปแล้วนะคะเด็กๆ เห็นไหมคะ มีข้อ1 ข้อ2 ข้อ3 ข้อ4 เด็กๆลองอ่านนะคะ หลักธรรมความกตัญญูต่อพ่อแม่และครอบครัวนะคะ พ่อแม่นะคะเด็กๆ เป็นผู้ให้กำเนิดเรา เลี้ยงเราจนเด็กๆโตขึ้นมานะคะ เมื่อมีโอกาสแล้วเด็กๆก็ต้องทำอะไรคะ ตอบแทนบุญคุณของท่าน ตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่ หรือตอบแทนบุญคุณคนที่เลี้ยงเรามา เลี้ยงเรามาอย่างดี ตอบแทนอย่างไรคะ เช่น แสดงความเคารพท่าน ให้เกียรติท่าน เชื่อฟังคำสอนของท่าน ช่วยเหลืองานบ้าน ช่วยงานต่างๆ ให้ท่านนะคะ เช่นเด็กๆอาจจะช่วยกวาดบ้าน ถูบ้าน เก็บขยะแบบนี้ค่ะ เด็กๆสามารถทำช่วยเหลือพ่อแม่ได้แล้ว หลักธรรมมงคล 38 นะคะ คือสิ่งที่ควรปฏิบัติให้เกิดมงคล หรือทำให้เกิดความดีงาม จะมีทั้งหมด 38 ข้อ แต่คุณครูจะให้เด็กๆเรียนแค่ 3 ข้อ คือ 1 ทำตัวดี ว่าง่าย รับใช้พ่อแม่ แค่ 3 ข้อเด็กๆสามารถทำได้แล้วค่ะ โอวาทข้อที่ 3 คือการทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ เป็นหลักธรรมที่สำคัญนะคะนักเรียน เพราะว่าในแต่ละวันเรามีเรื่องที่ต้องคิดมากมาย ทำให้เป็นไงคะ จิตใจเด็กๆอาจจะวุ่นวายสับสนเหนื่อยล้า เราจะมีวิธีรักษาสุขภาพจิตให้เป็นปกติคือไม่คิดทำร้ายผู้อื่น ไม่โกรธ ไม่โมโห ไม่คิดแค้นผู้อื่น และวิธีข้อสุดท้ายเลยก็คือการฝึกจิต นั่งสมาธิบริหารจิตใจ ไม่วอกแวก ทำให้เราสงบนิ่ง ทำให้เราควบคุมจิตใจจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่นเด็กๆอาจจะกำหนดลมหายใจเข้า ลมหายใจออก แบบนี้เขาเรียกว่าการนั่งสมาธิ การนั่งสมาธิก็จะทำให้เด็กๆเป็นไงคะ มีจิตใจที่ผ่องใสบริสุทธิ์นั่นเอง เด็กๆดูตามรูปสามารถนั่งสมาธิได้ทุกวันนะคะเด็กๆ ทำให้เรามีสมาธิ และมีสมาธิจะทำให้เราเกิดสติปัญญานั่นเองนะคะ เด็กๆดูตัวอย่างตามรูปเลยนะคะจบแล้วนะคะเด็กๆ คุณครูฝากใบงานไปให้ทำนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ